สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสู้ขู่สุคนจ้าก็มาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มามื้อนี้พามาเบิ่งบักพริกค่ะ บักพริกหรือว่าต้นพริกเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาชมกันชัดๆเนาะจ้ะเนาะ พริกที่ซื้อมาปลูก ว่าสิเก็บกับบ่ทันได้เก็บค่ะพี่น้องจ้าอยากให้มันแห้งเนาะค่ะเนาะให้มันแห้งคาต้นคือสิคักหลายเนาะเดี๋ยวอ่า Ammy สิเก็บไปไว้เฮ็ดพริกพริกป่นเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะพี่น้อง มามื้อใดก็แย่งค่ะบ่ทันได้เก็บจักเทื่อค่ะ เดี๋ยวมื้อใดสิเอ่อมาเก็บสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเด้อ ชมพริก ค่ะ อันนี้พริกยาวจ้ะพี่น้องพริกยาวเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเนาะจ้ะก็อย่าฝ่าเบื่อกันนะจ้ะเด้อ ดู เบิ่งค่ะ มื้อนี้ว่าสิอันส่วนพี่น้องมาเก็บอันตำตะไคร้ค่ะ ก็เลยอะว่าสิมาเก็บพริกค่ะ คันเฮ็ดคลิปบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆมาติดตามรับชม อันนี้พริกยาวที่มันยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งค่ะ <laughs> สะอ่อนหลายค่ะ อันนี้ก็กำลังเขียวๆอยู่พี่น้องพุ่น ยาวมากเนาะค่ะเนาะ ถ่ายคลิปกับหัวหมุนค่ะพี่น้องหมุนเอาเด้อจ้ะ มันนี่สิเก็บพริกตัวนี้ไปใส่ค่ะพี่น้อง มันเป็นสีแดงๆเนี่ย เก็บพริกเก็บพริกค่ะ ใส่สามเม็ดค่ะย่านเพชรค่ะ ต้นนี้ก็งามอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่า บดกค่ะ เบิ่งค่ะแต่ว่าหมากเขานี่โอ้ยใหญ่หลายค่ะพี่น้อง พืชผักกระแห้งแล้งค่ะเบิ่งผักบักบวบอีหมีโอ้ยออกดอก ออกยอดกระแข็งกระแดงอยู่เนาะค่ะเนาะ มันแห้งค่ะอากาศร้อนหลาย เดี๋ยวรอขันฝนตกอีกคือสีอันปงยอดงามเนาะจ้ะเนาะ Ammy กับบ่ทันได้เด็ดกินจักเทือค่ะ เพราะว่าย่านเขาตายเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ข้างบนก็กำลัง <laughs> กำลังแตกยอดค่ะแต่ว่ายอดแบบ แข็งๆเบิ่งค่ะโอ้ยฮะได้ชมก็มีแห้งเนาะจ้ะเนาะ ทางพุ่นกันอันต้นน้ำเต้าค่ะน้ำเต้า Ammy ก็ใหญ่แล้วได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดข้างให้อยู่จ้ะ ข้างพี่ก็คือเก่าค่ะพักหญ้า ใบอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังกุ้ยช่ายนี่ก็บ่กินค่ะพี่น้องก็เลยอันทิ่มไว้จังซี่ล่ะเดี๋ยวยามอยากจะมาตัดกินเนาะ แล้วก็บ่ได้รดน้ำค่ะเพราะว่า รดกับมันก็เกิดซ้ำนี่แหละค่ะกับบ่กินปานใดค่ะ บักเขือก็ยังบ่ทันได้เก็บค่ะพี่น้องเหลืองแล้ว ว่าสิเฮ็ด อ่าคิดเฮ็ดคลิปเฮ็ดอีหยังก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อก็เลยเดี๋ยวรอมีโอกาสมีเวลาเหมาะสมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพามาเบิ่ง เรื่องบ่ราคาเฒ่าแล้วแต่ว่าหมากนี่กำลังใหญ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้กินกับตำตะไคร้อยู่ดอกเนาะ อ่ะมาเก็บตะไคร้กันต่อค่ะพี่น้อง กำลังเก็บค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะเก็บได้ซ้ำนี้เดี๋ยวสิเอาอีกค่ะพี่น้อง รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วจ้ะ รอบที่สองที่ได้กินอันโอ้ยนิ้วมือบางขอโทษค่ะ ที่ได้กินตะไคร้ของปีนี้เนาะจ้ะเนาะ พ่อได้กินค่ะ จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพามาเก็บมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ งามคักค่ะเห็นไหมจ้ะ ดกคักคัก พามาเบิ่งชัดๆค่ะพี่น้อง แล้วค่ะ กำลังอวบอวบ กำลังอวบอวบอ้อๆน่าจะเนาะ เดี๋ยวเอมี่ก็สิเก็บค่ะ เก็บไปใส่อาตำเขาเอิ้นว่าอหย่างตำตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ตำตะไคร้หรือว่าตำหัวซิงไข่เนาะค่ะเนาะ มันกะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เอมี่มักกินเนาะ มาเอาหลายค่ะพี่น้อง ย้ำอยากกินก็เอานี่แหละค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ซ้ำนี่ค่ะ ได้แล้วจ้า จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวเอมี่กับสิพามาเก็บบักเดือเด้อค่ะเด้อ บักเดือฝรั่ง หลายคนถามว่ากินได้บ่กินดิบ กินดิบก็กินได้เด้อค่ะเด้อ เอมี่ลองกินหมดแล้วจ้านี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง ปีนี้บ่งามค่ะ ลูกงามๆกับซิมีอยู่จ้ะ แล้วค่ะเคี้ยวๆหน่อยๆหุ่น ทางนี้ค่ะ เอาไปกินกับตำตะไคร้เนาะค่ะเนาะ เอมี่ก็ได้ตำมาเตรียมมาทั้งใส่น้ำเนาะค่ะ เขาเอิ้นว่าอีหยังนี่กะละมังใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นยางค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะพี่น้องคิดถึงวันนี้บ่ได้เอาอันนั้นมา อ่ะ มันเป็นยางเด้อค่ะเด้อ นี่ เป็นยางบ่ มันก็สิทิ่มลงน้ำ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไปปอกเปลือกเด้อจ้ะเด้อ เก็บอีกค่ะ ระวังยางหล่นใส่ตาด้วยค่ะ ก็สิเก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจังอ่า ไปเบิ่งตอนเอมมี่ ตำแล้วเนาะจ้ะเนาะว่าสิกินได้บ่เนาะ เอมมี่ลองกินแล้วแซ่บจ้ะก็เลยอยากพาหมู่พาพวกมากินนำเนาะค่ะเนาะ บักน้อยๆนี่ก็บักเดือบาดเฮาล่ะจ้ะ แต่ว่า เวลามันสุกมันสิหวาน จ้าเพื่อนๆตอนนี้เอมมี่ก็ได้หั่นอ่าตะไคร้เนาะจ้ะเนาะนี่แหละค่ะก็หั่นเป็นแว่นไว้เนาะแล้วก็มะเขือเทศค่ะผู้ใดมักหลายใส่หลายเนาะค่ะใส่หน่อยอ่ามักน้อยใส่หน่อยบักพริกสามเม็ดค่ะกินบ่หลายค่ะย่านเผ็ดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีอ่าน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาแล้วก็ชูรสค่ะที่ขาดไม่ได้เนาะค่ะเนาะโอเคตอนนี้เอมมี่ก็ขออ่าตำพริกแล้วก็ อ่าอันนี้เนาะค่ะเนาะ อ่าเขาเอิ้นว่าหยังตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวตำให้ละเอียดเนาะค่ะเนาะ ก็สิใส่เวลาสักพักค่ะ แล้วจังมาใส่อ่ามะเขือเทศแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็ขอเวลาตำก่อนจ้าจักหน่อยจ้ะ ตำจังสีแล้วจ้ะ จ้าเพื่อนๆตอนนี้เอมมี่ก็ได้ตำละเอียดแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นลักษณะจังสีค่ะเห็นมาจ้ะ เนาะหลายคนก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจัง มาใส่มะเขือเทศค่ะบัดนี้ มะเขือเทศลงไปเลยจ้า ถ้วยนี้ก็เอาไว้ใส่ตอนเข้าแล้วเนาะบ่ต้องล้างค่ะ <laughs> เอ็มมีกินแบบง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ตำกันตัวจ้า เห็นบ่จ้ะก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะ ผู้ใดมักกินกะ ตามสไตล์เลยเด้อจ้ะเด้อ บ่มีอ่าสูตรตายตัวค่ะกับข้าวบ้านเฮา บางคนก็อาจจะใส่ มะเขือเทศหน่อยนึงใส่บักขามแต่ Ammy บ่ใส่บักขามค่ะมีบักขามนี่คือสิแซ่บหลายค่ะ บักขามส้มเนาะค่ะเนาะใส่ตำบักหุ่งหรือว่าใส่ตำอ่า อิหยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง ตำให้ละเอียดจ้ะ แล้วก็มาปรุงรสแล้วก็ซิมรสเด้อจ้ะเด้อ มีก็สิตำแบบรวดเร็วจ้ะ ตำไปนำคนไปนำเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นต้นโคโลเคเลแน่จักหน่อยนะคะ เบิ่งค่ะ เห็นบ่คะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิปรุงรสจ้ะ ใส่ปลาร้าลงไปเนาะค่ะเนาะ ปลาร้า Ammy กับไก่สิเบิดแล้วจ้ะ น้ำปลาค่ะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะย่านมันเค็มค่ะ ผงชูรสแล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่ก็สิใส่ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ แล้วก็ซิมรสค่ะพี่น้อง บ่ยากค่ะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาอาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ Ammy ถนัดอาหารอีสานค่ะ อาหารทาง พวกอาผัดพวกพะแนงพวกแกงอีหยังต่างๆทาง ภาคกลางของเฮาบ่ค่อยเฮ็ดค่ะ โดนๆจังเฮ็ดค่ะ คันมีเพื่อนมากินนำ ก็เฮ็ดให้เขากินอยู่ แต่ว่าส่วนตัวค่ะ มักกินอาหารอีสานค่ะ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งตำแตงตำซุอย่างค่ะ กับข้าวเป็นลาบเป็นก้อยจั่งซี้ไหมคะ เดี๋ยวชิมรสกันจ้ะพี่น้อง อืม อ้าวแซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าขาดน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อย เอาปลาแดก บัดนี้บ่ต้องซิมค่ะแซ่บแน่นอน ถูกปากเจ้าของเป็นพ่อเนาะจ้ะเนาะ โอเค ได้เวลาจัดเสิร์ฟแล้วจ้า จานเก่านี่นะคะ เดี๋ยวกวดโคกกันค่ะพี่น้อง อยากโซ่เนาะจ้ะเนาะ สิว่าโอ้ยสาว Ammy แอบไปปรุงอีกหรือเปล่า ไม่ได้ไปปรุงเพิ่มนะจ๊ะเด้อนี่แหละค่ะต้นโคโลเคเล ได้แล้วจ้าอาจจะไม่สวยเนาะจ้าจัดจานบ่สวยแต่ว่านี่คือชีวิตจริงเนาะสิกินจังซี่เดี๋ยวจังไปกินนำกันเลยจ้า